su57 และเช็คเมต มันไม่ใช่ความพยายามแรกที่รัสเซียพยายามพัฒนาเครื่องบินรบในยุคที่ 5 พวกเขาได้มีความพยายามก่อนหน้านั้นแล้วเป็นเวลานาน มันก็คือโครงการ mig1.44 โครงการ mig1.44 เริ่มต้นในยุค 1980 เกิดขึ้นจากความต้องการของสหภาพโซเวียต ที่ต้องการพัฒนาเครื่องบินรบชั้นสูงยุคที่ 5 เพื่อใช้แข่งขันคานอำนาจกับมหาอำนาจตรงกันข้าม โดยโครงการ mig1.44 นั้น จะพัฒนาเครื่องบินรบขับไล่หลากบทบาทของอากาศ เรียกย่อๆว่า MFI เครื่องบินชั้นสูงอันทันสมัยนี้ สหภาพโซเวียตต้องการที่จะนำเข้าประจำการแทนที่เครื่องบินแบบ su27 โดยความต้องการของสหภาพโซเวียตในเวลานั้น ต้องการจะพัฒนาเครื่องบินรบที่ดีเทียบเท่า หรือดีกว่า โครงการเครื่องบินรบในยุคที่ 5 ของอำนาจตรงกันข้าม สหภาพโซเวียตต้องการเครื่องบินรบที่มีความสามารถลอบเร้น และมีความสามารถ supercruise หรือความสามารถในการเร่งความเร็วของเครื่องบินให้ถึงระดับความเร็วเหนือกว่าความเร็วเสียง โดยที่ไม่ต้องใช้สันดาปท้าย รวมไปถึงจะต้องเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องแคล่วสูง แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ ผู้รับหน้าที่สนองความต้องการของสหภาพโซเวียตในครั้งนี้ก็คือ บริษัทมิโคยัน ผู้พัฒนาและผลิตอากาศยานชั้นนำของสหภาพโซเวียตนั่นเอง โดยในการพัฒนาเครื่องบินดังกล่าวนั้น ถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดในช่วงแรก มิโคยันได้ออกแบบเครื่องบิน มีความกว้างจากปีกอีกข้างไปจนถึงปีกอีกข้าง 17 เมตร มีความยาว 21 เมตร และมีความสูง 4.5 เมตร มันมีปีกแบบเดลต้าหรือปีกทรงสามเหลี่ยม ช่วยให้บินที่ความเร็วเหนือเสียงได้ดี มีปีกขนาดเล็กติดอยู่ทางด้านหน้าเรียกว่าคานาด ช่วยให้เครื่องบินนี้มีความคล่องแคล่วสูง และมีแรงยกมากขึ้น มีช่องรับอากาศติดตั้งอยู่ทางด้านล่างของลำตัวเครื่อง ช่วยให้อากาศไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ได้อย่างต่อเนื่อง มิโคยันได้ใช้วัสดุหลายอย่างในการให้กำเนิดสุดยอดเครื่องบินแบบใหม่นี้ โดยเน้นไปที่วัสดุที่มีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงสูง มันมีส่วนประกอบเป็นอลูมิเนียม ลิเธียมอลลอยคิดเป็น 35% เหล็กกล้าและโลหะผสมไทเทเนียมคิดเป็น 30% คอมโพสิตคิดเป็น 30% และวัสดุอย่างอื่นคิดเป็น 5% มันถูกติดตั้งเครื่องยนต์แบบ AL41F จำนวน 2 เครื่องยนต์ ทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้สูงถึงมัค 2.35 หรือสามารถเร่งความเร็วได้ถึงประมาณ 2,480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้เชี่ยวชาญบางคนอ้างว่าการออกแบบที่ล้ำหน้ามากณขณะนั้น มีการฉาบภายนอกด้วยวัสดุดูดซับเรดาร์ทำให้มันสามารถลดการตรวจจับของเรดาร์ภาพตัดขวางได้เทียบเท่ากับ โครงการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของอำนาจตรงกันข้าม มันมีการติดตั้งเรดาร์แบบดอปเปอร์ มีระยะตรวจจับไกลถึง 420 กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายขนาดประมาณ 1 ตารางเมตรได้ในระยะ 250 กิโลเมตร พร้อมกันมากถึง 20 เป้าหมาย แต่เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย ผลจากเหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงการพัฒนาอาวุธของสหภาพโซเวียต อาวุธจำนวนมากจึงถูกยกเลิกการผลิตไป หรือไม่ก็ถูกลดจำนวนการผลิตลง โครงการ mig1.44 ก็ต้องพบชะตากรรมเดียวกับโครงการอื่นๆ เครื่องบินต้นแบบชนิดใหม่นี้ทำการบินครั้งแรกในปี 2000 ช้ากว่ากำหนดเดิมถึง 9 ปี แต่เนื่องจากวิกฤตจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ที่มีผลกระทบต่อรัสเซียมาเป็นเวลาอีกหลายปี ประกอบกับมิโคยันประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก จนต้องเปลี่ยนตัวผู้บริหารใหม่ โดยหวังว่าจะสามารถกู้วิกฤตของบริษัทได้ เหตุผลดังกล่าวนั้นสวนทางกับการเงินที่ต้องใช้ในการพัฒนาโครงการ เมื่อเงินมีน้อย และเครื่องบินชั้นสูงแบบใหม่นี้ต้องใช้เงินในการพัฒนาโครงการเป็นจำนวนมหาศาล เครื่องบินต้นแบบดังกล่าวในการทดสอบบินก็ยังพบปัญหาอยู่อีกเป็นจำนวนมาก จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาและเงินในการพัฒนาต่อไปอีกนาน จึงมีการร้องขอจากผู้ที่เกี่ยวข้องให้ยุติโครงการ โครงการ mig1.44 จึงได้ยุติลง และมีการผลิตเครื่องบินในโครงการดังกล่าวขึ้นมาเพียงลำเดียวเท่านั้น อย่างที่ทุกๆท่านได้เห็นรูปร่างหน้าตาของ mig1.44 ไปแล้ว และคงจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับเครื่องบินบางรุ่น ไม่ใช่แค่ท่านผู้ชมเท่านั้นที่รู้สึกเช่นนี้ ผู้เชี่ยวชาญจากรัสเซียบางคนอ้างว่า ประเทศจีนนั้นได้แรงบันดาลใจในการพัฒนาเครื่องบินเทคโนโลยีสเตลท์ j20 มาจากโครงการ mig1.44 นี้เอง ดูจากภายนอก j20 กับ mig1.44 คล้ายกันมาก มีเพียงตำแหน่งช่องรับอากาศของเครื่องยนต์เท่านั้นที่อยู่คนละตำแหน่งกัน
Still hanging in the balance, not the life I want to live, I want to.